วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวของตีอาโก มอตราโค้ชหนุ่มแห่งซีเรียอาเขาเกิดในปี 1982 ในประเทศบราซิล และมีเชื้อสายอิตาลีมาจากครอบครัว ที่มาเริ่มเส้นทางอาชีพการเป็นนักฟุตบอลกับบาร์ซ่าชุดบีก่อนจะขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ในปี 2001-2007 ลงเล่นไป 96 นัด เกียรติยศกับบาร์ซ่านั้นคือลาลิก้า 2 สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 1 สมัยก่อนที่ย้ายไปตราหมี 1 ฤดูกาลแล้วมาสร้างตำนาน 3 แชมป์กับงูใหญ่ ในยุคของมูรินโญ่เกียรติยศและอินเตอร์มิลานเซเรียอา 1 สมัย โคปาอิตาเลียอีก 2 สมัย ซุปเปอร์โคปา 1 สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 1 สมัย แชมป์โลกอีก 1 สมัย ก่อนที่ย้ายมาปารีสแซงต์แชร์แมงในฤดูกาล 2012 ถึง 2018 ก่อนจะแขวนสตั๊ดไปในวัย 36 ปี และเริ่มเส้นทางการเป็นโค้ชกับเจนัวและสเปเซีย ก่อนที่โดนไล่ออกและมาตำแหน่งโค้ชของโบโลญญาพาทีมมาเล่นแชมเปี้ยนลีกและสร้างนักเตะจนโด่งดังเช่น คาฟิโอลี่จากแบ็กซ้ายสู่กองหลังฝั่งซ้ายที่แจ้งเกิดในยูโรกับทีมชาติอิตาลี และโจโชเซอร์ซี่ที่แจ้งเกิดฐานะกองหน้าตัวต่ำที่ยิงไป 11 ลูกและแอสซิสต์ไป 4 กับโบโลญญาซึ่งทำให้มอตต้าได้คุมทีมม้าลายยูเวนตุสในฤดูกาลนี้ และพาทีมม้าลายอยู่ที่ระดับที่ 6 ของตารางให้ลงเล่นไป 10 นัด และเอาชนะไป 4 นัดก่อนเสมอไป 6 นัด ยังไม่แพ้ใครในลีก เราต้องรอดูว่ามอตต้าจะพาทีมยูเว่นั้นจะไปถึงไหนกันแน่ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ